คนแต่ละคนจะมีความติดไม่เหมือนกัน เช่นบางคนติดบุหรี่ บางคนติดสุรา บางคนขาดกาแฟไม่ได้เลย บางคนต้องจิบไวน์ก่อนจึงจะกินข้าวได้ อยากจะถามพ่อว่าติดอะไรดีที่สุดคะ
พูดแบบง่ายๆไม่ต้องอ้อมค้อมนะ การติดที่ดีที่สุดก็คือ ติดการพิจารณารูปนามที่กำลังปรากฏทั้ง6ทวารตามความเป็นจริง เห็นไหม ภาษาบาลีท่านเรียกว่าปกตูปะนิสยปัจจัย ชินจนเป็นปกตินะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสอุปมาดุจจับด้ามมีด ต้องนานเป็นจิรการภาวนานิรันตระภาวนา จนกว่าจะเห็นด้ามมีดสึก บางท่านเนี่ยอาจจะข้ามภพข้ามชาติใช่ไหม อย่างปุกุสาติเนี่ย มานพ ปุกุสาติเป็น พระราชานะพระเจ้าปุกุสาติ ที่มาพักในโรงช่างหม้อกรุงราชคฤห์และพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปโปรด ในภพก่อนชาติก่อนท่านก็เคยพบพระพุทธเจ้าเคยเจริญสติปัฏฐานมาแล้วก็เป็นความติด เนี่ยอุปมาเหมือนเราคนติดบุหรี่เห็นไหมคนติดบุหรี่เนี่ยเคยอธิบายไปหลายครั้งแล้ว เขาจะติดบุหรี่เนี่ยชนิดจะสูบบ่อยมากเลยเราก็เห็น เพื่อนเราบางคนนะที่เรียนจบรด้วยกันมานะ พอ ตอนนั้นไม่ใช่เป็นนักเรียนนายร้อยนะจบแล้วอ่ะเป็นรับราชการแล้วก็ติดบุหรี่ เขาติดบุหรี่มากเลยคือแทบจะสูบมวนต่อมวนเนี่ย พอขาดบุหรี่พอทิ้งบุหรี่ไปสักพักเนี่ย ยังไม่ถึง5 นาทีเลยนะเขาจะหาบุหรี่เลยเอ๊ะบุหรี่อยู่ก็ตบ กระเป๋าเสื้อซ้ายขวา ควานหาไฟแช็ก ในกางเกง คือควานหาไฟแช็กทีนี้ ถ้า การติดที่ประเสริฐสุดยอดพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ในท้ายข้อ 93 มหาปรินิพพานสูตร ผู้เจริญสติปัฏฐานจักเป็นผู้ประเสริฐสุดยอด คือบรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันไปตามลำดับจนถึงพระอรหันต์ใช่ไหม ทีนี้การติดที่ดีที่สุดก็คือการติดรูปนาม การติดพิจารณารูปนามเนี่ยอย่างพูดอยู่เนี่ย ได้ยินเสียงตัวเองอยู่เนี่ย จิตก็มีความปีติก็พิจารณาลงไปปีติหรือความยินดี ที่ได้ให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงใช่ไหมเราก็พิจารณาลงไปปีติไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป นี่ไงแล้วเราก็ได้ยินเสียงตัวเองพูดหลายครั้งเลยนะเพราะว่าพิจารณาได้บ่อยเลยเรื่องเสียงเนี่ย เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราเกิดดับ ไม่ใช่เราเกิดดับ เราเนี่ยคือการติดที่สำคัญ แล้วว่าถ้าติด จนชินแล้วเนี่ยนะเราจะไม่ต้องไปนึกว่าเอ๊ะอันนี้อะไรเป็นรูปเอ๊ะอันนี้อะไรเป็นนาม อย่างสมมุติว่า เราไหวปาก พูดคุยธรรมะเนี่ยนะเราไม่ต้องพิจารณาว่าไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เกิดดับอ่ะ อาการที่ไหวเนี่ย การรู้ไหวเนี่ยเราไม่ต้องไปเอ๊ะนี่ไหวก็รู้ไหวใช่ไหม ตรงกับที่อัญญาโกณฑัญญะท่านเปล่งอุทานตอนบรรลุโสดาบันนะ ใช่ไหม ยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับไปเป็นธรรมดาเวลาเราพิจารณาปากไหวเนี่ยเราก็พิจารณาตรงปากเราเนี่ยนะใช่ไหมอาการน่ะเราไม่ต้องไปใส่ว่าเอ๊ะ ไอ้นี่มันไหวนี่มันรู้ไหวอาการไหวอาการรู้ไหวไม่ต้องไปใส่ชื่อ อันนี้คือข้อปฏิบัติที่ถูกต้อง ตรงตามคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า